และที่สำคัญเลยนะคะว่างานของเราเนี่ยการันตีเลยว่ามีกิจกรรมสนุกๆให้ทุกท่านนั้นได้รับชมกันอย่างแน่นอนละค่ะเอาละค่ะตอนนี้สงสัยคงงงกันแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นหยกพูดอะไรพูดอะไรเมาส์มอยอะไรนะคะอยากรู้ว่าเมาส์อะไรนะคะเออเดี๋ยวจะบอกให้ฟังอีพ่ออีแม่เอ้ยมานี่เด้อเขาสิมีงานนะคะอ่าเขาสิมีกิจกรรมนะคะจากพวกดนตรีมอนอีสานนะคะอย่าความไปใส่เด้อนี่มาหนังเบิร์สกอนเออนะมาดูฟรีนะคะอยู่ที่งานของเรานะคะแล้วก็ วันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าหยกมีผู้ชายสองคนนะคะเออใครงงงงงงนะคะไม่ต้องงงนะคะมีผู้ชายสองคนค่ะที่จะมาเป็นแขกพิเศษนะคะอ่ะเดี๋ยวขอเชิญนะคะขอเชิญพี่หนุ่มบ้านไผ่แล้วก็พี่เจจันนีนะคะจากจากรายการ ว่าวนวมหัวม่วนนะคะช่อง พี เอส ไอ เจ็ดสิบห้า อีสานทีวีค่ะ อ่า ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะมาและมาและมาและนะคะหล่อขนาดนี้
เหรอ
เออ
ก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นนะครับ
ตื่นเต้นหรือยังคะ
ขออนุญาตพูดในฟิล์มหน่อยก็แล้วกัน
เออพูดซาวแท็กซาวแท็กนะคะ
ครับผมบอกว่ายาสุราไล่ทีมพงพันพี่น้องเก่ายาได้ละเผาเสื่อหนีไปยอมผู้อื่นดี เนี่ยเป็นบทพญาจากบ้านเฮามาฝากพี่ต่อน้องกันอยู่ในอิมพีเรียลสำโรง
ค่ะ
ใช่นะครับมา
แม่ละค่ะ
ซึ่ง เป็นงาน
งานหมดสื่ออีสานบ้านเฮาค่ะคุณพี่
มวลซืนอีสานบ้านเฮานะครับใช่เพราะว่าโดยเฉพาะนะครับพี่น้องที่มาเที่ยวในห่างกันและก็หลายๆท่านนะครับเป็นคนอีสานบ้านเฮา
ค่ะ แมน
มาเห็นงานกันอยู่ในห่างนะครับ
แมน
อยู่บ้านนอกเฮาอยู่ต่างจังหวัดเฮาก็เห็นงานอยู่ในห่างคือกัน
คือการค่ะ
ครับเป็นห่างยิ่งนกยิ่งหนูไปทั่วที่ทั่วแดนอะไร
บ่แมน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 ค่ะอ่า
พ่อแม่บอก พอดีมือนี้ก็เลยมีโอกาสได้เข้ามาอยู่ในห้องแอร์นะครับอยู่ในห่างยางบักคักเลยวันต่อไป
อ่า ค่ะ บังคับเลยอ่ะ
บักคักเลยแล้วก็วันนี้ได้ข่าวว่ามีกิจกรรมดีๆ
ค่ะ ค่ะ
ครับที่ ศิลปศิลปะประเพณีหรือว่าดนตรีของอีสานบ้านเฮา
ค่ะเป็นของทางภาคอีสานนี่ล่ะ
มาฝากพี่ตอนน้อง ครับโดยเฉพาะ
เอามาให้เบิ่งกันสุคน
แมนครับ นะโดยเฉพาะคุณพ่อจันทร์นะครับเพิ่นสิเอาแคนแคนอย่างก่อน
ค่ะ แคนยักษ์คนว่า
แคนแคนยักษ์นะครับ
ใหญ่และยาวคนว่า
ครับแคนยักษ์นี้เขาจะใช้ตอนที่เล่นไฮโลนะครับ
เออ
กันยักษ์ก็ใส่หมอนกันยักษ์มาใส่หมอนกันยักษ์ฮะ
บอแมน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 แค่คนละยากเด้คนจะเอามาเป่าให้เฮาฟัง
มันคนละยักษ์ก่อน โอ้คนละยักษ์ก่อน อ๋อตอนนี้กำลังใช้รถแมคโครยกมาอยู่
ค่ะคือมันใหญ่มากนะคะ
เพราะว่าใหญ่มากนะครับ
เออใหญ่และยาวนะต้องเน้นเลย
ครับอาจารย์นี่นาจะใส่โข่งแก้วประมาณสักห้าหกสิบโข่งแก้วนะครับสองข้างนี่เพราะว่าแกนจะใหญ่มากเลยนะครับผู้ใดล้มไม่แห้งก็มาสอดกันเป้าในกันแล้วกัน
เออ เออ ค่ะ
บ่รู้ว่าจะเป็นจังหวะคือบอ นะครับยังไงก็ฝากพี่น้องในกันแล้วกันสำหรับผมนุ่มบันไพนะครับเป็นคนบันไพขอนแก่น
ค่ะ ค่ะ อ่า
นะครับแล้วก็มีโอกาสได้ไปจัดรายการทีวีอยู่ทางคลื่นจานดำ
ค่ะ
ทีวีดาวเทียม
สอง
ฮะ
ของนี้อย่างค่ะ
ช่องพี่เอไอเจ็ดสิบห้าครับรายการเบาโน่หัวมวล
ค่ะ เออ
อ่าบ่ายโมงครึ่งหอดบ่ายสองครึ่งทุกมือนะครับนี่ครับคุณกำลังถ่ายถ่ายถ่ายวิดีโอของเราอยู่
ถ่ายวิดีโอติ
ครับเจจันดีนะครับคนจะเป็น
อ่า เขาก็ต้องโบกใหม่โบกมือได้อาย
พิธีกร นะเอ้า
พร้อมไหมคะ
บ่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเพราะพี่น้องถ่ายชมพี่น้องรอการชมกันแล้วนะครับอ้าวปรบมือดังๆต้อนรับอาจารย์จันนะครับหรือว่าคุณพอจันนะครับโอ้ย
อ่า อ่าขอเสียงปรบมือให้คุณลุงจันด้วยค่ะ
แบกแบกแค้นแบกแค้นโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแบกซอยเพิ่นแบกซอยเพิ่นโอ้หนักหนักหนักเอาเอาเป็นที่ไหน
ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ
เอาเอาขึ้นลิฟต์อ้าวขึ้นลิฟต์แล้วโอ้ยครับ
เออ นะคะอ่ะ ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจหน่อยแล
อ้าวสดๆให้แค้นยักษ์อีกเทือนะครับป้าโธ่
้ว
โอ้ยพอไอ้ยกไหวบ่ได้บ่ได้ยกซอยเล่าบ่ได้บ่
ค่ะ
เป็นที่ไหนพอ
เอาหลายบ่ได้ได้กันหน่อยเท่านั้นได้อยู่
หลายๆบ่ได้บ่
ว้ายเอาหลายมันก็ได้ รถโรงพยาบาลอยู่ใกล้อยู่ ย่านรถโรงพยาบาล
โอ้เข้าใจแล้วพ่อว่าเอาหลายบ่ได้เอาหลายเมื่อยบ่นะ
อ่า
พี่น้องว่าเอาหลายเมื่อยอยู่บ่เมื่อยแน่นอนเอาหลายเมื่อยนะครับเอาน้อยๆก็ได้ครับเอา
อ่ะโอเค
พร้อมแล้วไหมพ่อ
พร้อมไหมคะ
โอ้นี่ติดสนวนไปเรียบร้อยนะครับ จุดนี่ขึ้นเลยนี่นะครับ เออบางท่านว่าพี่บ้าที่คนบังไฟอยู่ที่ว่า เออ ดังแล้วไหม ดังดังแล้วครับเสียงดังโป๊ะโป๊ะโป๊ะเลยนะ
อ่ะไปชมกันเลยไปฟังกันเลยค่ะ
เอาเปิดไมค์ตัวตัวยุแค้นเลยนะ เปิดได้ยัง ฮะ ไปหาหมองไกลเลย เดี๋ยวผมจะรถเข็นมากันนะ
เอาได้มันลงหน้าลงหลังดู
โอ ยลองชวนอ่ะสู้ๆให้พ่อแล้วเนี่ยนะครับเอาเป่าได้ครับสมเสืออยู่
เป็นไงบ้างคะ
ท่านจะเคยเห็นแต่แคนใหญ่
ค่ะ
ใหญ่เง่าแต่ว่าเป่าบ่ได้
ค่ะแต่นี้ทั้งใหญ่ทั้งยาว
แต่ว่าของพ่อนี่ว่าไม่ใหญ่ซื่อๆมาเป่าได้พร้อม
ค่ะ อ่า
ครับ แต่ว่าหมอลำจังหวัดมือนั้นมีหมอลำหมอลำมือนี่พระญาติแล้วมันเห็นแค้นใหญ่
ค่ะ
แต่แค้นใหญ่ใหญ่ป่านนี้
ค่ะ
เจ้าอื่นมันจะบอกกลัวนี่บ่แล้วว่าแล้วผู้อ่านแล้วหลงมาลำน้ำบ่ดี
ค่ะ คุณแม่ปัญญา
สั่งว่าเถอะ ครับ
คุณบาบุงา
หมอลำเพิ่นย่านแค้น
ค่ะ
ครับผมอ้าวหลังจากที่โอ้เดี๋ยวให้บนให้ถามเจ้าหน่อยนี่พอ อันใส่เวลาให้โดนประเด็นในแค้นเนี่ย
แค่ตัวนี้เฮ็ดอาทิตย์หนึ่งครับ
โอ้ยมันสิซามันสิไหวเถอะ
สองตัวนี้พอสองอาทิตย์พอดี
ป้าโถ
สองสองเต้าแค่นี้พอดีว่าเพื่อนมาเป็นเต้าครับ
เอิ้นเป็นเต้าบ่
ครับตัวเป็นเต้า
โอ้นี่บอกครับเพื่อที่เอิ้นเป็นเต้าเนี่ย
ครับครับลักษณะการเป่าแคนนี่ก็คือ
โอ้ ครับ
มือกำเต้า
อันไหนคือเต้าคะอันไหนคือเต้าอันนี้คือเต้า
เออ อันนี้คือเต้า
เต้ามือคือเต้า
อ่า
สองมือกำเต้า
อ่า
เอวกระเด้านำบอกว่าว่าย้อนนะมันว่าเด้ามันอยู่บวม
ย้อนย้อนย้อน
เอวเอวต้องย้อน
แมน
ภาษาไทยว่าไหนลูก ย้อน
ย้อนภาษาไทยเอาพี่น้องภาษาไทยเขาเจ้าย้อนเงินว่าจังไหน
เอาว่าว่าว่าไหนบอกไหนภาษาไทยว่าไหน
เอา ย้อนเขาเจ้าว่าจังไหนย้อน
ย้อนย้อนไส้นี่นะมันว่าไหนภาษาไทยน่ะ
โอ้ย้อนพนะ
พิธีกรน้องงงเลยพิธีกรงงเลย
โอ้ย มันก็ย้อนคือเขาเราย้อน
ขอนึกแป๊บค่ะลุงขอนึกแป๊บ ให้เข้าจังหวะเออจังหวะต้องได้กับตัวนี้นะกำเต้าใช่ไหมกำเต้าแล้วก็เด้าอ๋อใช่
อ๋อ โอ้
กำเต้าแล้วก็จังหวะต้องได้เนาะ
มือนี่ก็จริงๆเลย พอกำปุ๊บเราก็จะเด้าเลยไม่ได้นะ
มือ
กำเต้า
มือกำเต้า เอวเด้า
อ่า
ปากดูดคือคือแค่นี้ทั้งดูดทั้งเป่า
อ๋อ ครับ
อันนี้คือเป่าแคนนะคะมือกำเต้าเอ้ยมือกำเต้า
ครับ
เอวเด้าปากดูนะคะเด็กๆทุกคนฟังนะลูกนะเออให้
ครับผู้ผู้ปกครองควรพิจารณาด้วย
พิจารณาค่ะนี่คือการเป่าแคนนะลูกนะ
โอ้หนักเนาะ
เออ
ไส้ไหม้หลายปานใดเลยครับนี่เจ้าของไม่เห็นได้สิเดี๋ยวต่อกันอยู่บ่นี่
กี่ต้นคะลุง
อันนี้คือ มัดหนึ่งจะมีอยู่ร้อยร้อยร้อยลำร้อยร้อยต้นนะครับ
โอ้
มาเลือกเอาได้ตัวนี้นะครับได้สองเต้านี่มัดหนึ่ง
มันนึกได้แค่นี้
ครับสินค้านี้นำเข้าได้ครับนี่
ครับ
นำเข้า
จากที่ไหนคะ
นำเข้าจากข้างนอกใช่ไหม
เอาจากจากประเทศนอกครับ
เข้าจากลานจอดรถมาข้างใน
ใช่
จากประเทศลาว
โอ้มาจากลาวนะครับ
อ๋อ ประเทศลา ว
Made in สปปลาว แล้วก็ผมมาสังเกตเบิ้งนะครับรู้สึกว่าสิเป็นแค่เง่าที่สุดใหญ่ที่สุดในโลกว่า แม่นบ่มีโอกาสบ่
เคย เคยเห็นว่าเทียหนึ่งสี่เป็นหาสิบ
สี่เมตรห้าสิบ
ครับเคยออกสเก็ตข่าวช่องเจ็ดมาแล้ว
โอ
ครับเมื่อห้าหก้ปี
ครับ
นะครับแต่ว่าตัวนี้คุณเดือนบอกว่าผู้จัดงานเขาบอกว่าขอให้เป็นหนึ่งคือให้ยาวที่สุดใหญ่แล้วก็ยาวด้วยก็เลยผมเลยทำมาให้ห้าเมตรครับ
โอ้ยห้าเมตรเลยเนี่ย
ห้าเมตรเลยนะอ่าลุงทำเองใช่ไหมคะคุณลุงทำเองทำเองนะขอเสียงปรบมือให้ลุงหน่อยโอ้
ป้า โอ้ แงนก้นข้อตั้ง โอ
ยเก่ง้มากเลยทำยาวขนาดนี้ห้าเมตรเลย
สุดยอดนะครับ แต่ได้ยินว่ากำลังถ่ายถ่ายทอดทีวีเหมือนกันจะไปออก
นะ
ครับ
ช่องไหนยังไม่รู้
ลักษณะของการทำแคนนะครับ
ครับผม
แคนแคนจะดี อยู่ที่ลิ้น
ยุติฮะ
แคนจะดีอยู่ที่ลิ้นครับ
ลิ้นค้นนี่บอกครับอ๋อ
ลิ้นแคน
ก็บอก
ที่แปลว่า
เอ้เนาะ บอกว่ามันลิ้นค้น
ลิ้นคนก็ต้องให้ดีนะจังหน่อยเวลาเออชิมแกงชิมอย่างไรมันหูจักนะเขาไปแล้วไหนแกงเข้ามานี่แซ่บบ่
ต้องดีนะมันบอก เออ ต้องใส่ลิ้น
ต้องใส่ลิ้นชิม้
โอ ครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นต้องประสานกัน
ใช่ให้ ครับแคนดีก็อยู่ที่ลิ้นคือลิ้นต้องดี
ครับ ครับ ลิ้นแค่ส่วนมากเขาจะเอาอะไรให้ครับลิ้นนี่ลิ้นเป็น
มี มีลิ้นทองแล้วก็ลิ้นเงินครับ
นี่ลิ้นทองลิ้นเงิน
ค่ะ
ครับตัวนี้เป็นเป็น
ตรงไหนคือลิ้นคะ
ลิ้นที่อยู่ข้างในนะครับ ลิ้นจะอยู่ข้างในเข้า
ลิ้นเข้าไปดูไหม เข้าไปดูไหม
เดี๋ยวดูแปลงร่างก่อนแป๊บหนึ่งแปลงร่างเข้าไปดูอ่า
อยู่ข้างในนะครับ ลิ้นแคน
ค่ะ
ครับ
ทำยากที่สุดครับต้องเอาเอาเงิน เอาเงินไปหลอมเข้ากับสตางค์แดงนะครับ
อ่า
โอ
หลอม้เข้าแล้ว
เหรียญห้าสิบตังค์อะไรอย่างงี้ป่ะคะ
เพราะไม่ได้ครับไม่ได้
สตางค์แดงหรือยังไงสตางค์แดงคือ
สตางค์แดงสมัยหนูหนูหนูไม่ทันหรอก
ไม่ทัน
สตางค์แดงที่มันอยู่ข้างครับสตางค์ดำอ่ะพวกจัก
เอางงได้ป่ะเนี่ย
กันนั้นสตางค์แดงกันที่ว่า
เอาแดงกับดำเนาะ
เศร้าสตางค์ห้าสตางค์นี่อย่างสตางค์สมัยก่อนนะครับ
ที่มันเป็นหัวบอก
อ่าเป็นหู้เป็นหู้
มันเป็นหัวเป็นหัวบอก
ตะกี้พวกเรามันแกงข้อให้ลูกให้หลานน่ะ
เป็น อ๋อบ่ฮู้
อ๋อ
หกปี
อันนั้นมาผสมเข้าผสมเข้าแล้วก็ไปรีดให้มันบางแล้วก็มา
โบหู
อ๋อ
ทำเป็นลิ้นกัน
ไปรีดพ่อบอกว่า
ครับ
เอาเตาเนี่ยบ่รีด
หมอมันมีเครื่องรีดต่างหากพระเจ้าผมก็ว่าในตีตัวตีตีตับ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 
ค่ะ ค่ะ อ่
โอ
จนมันแบน้สามารถเป็นลิ้นแข้งได้
า
ครับ
ค่ะแล้วคุณลูกมีเพลงอย่างอีกบอกมีโชว์อีกบอก
มีจักเพลงบ่
มีอีกบอกหรือว่ามี
บอแค่นี้เหมือนกันอะไร
แค่เบิร์ดแล้ว
ต่อไปสิเหรียญพี่เนี่ยเพิ่นฟัง
อ่า
จริงๆว่าแม่นแค่เบิดผมสังเกตเบิ่งแล้ว
ค่ะ
ลมหมด
ลงหมดอ่
ร่วมหมดร่วมหมด
นะครับเพราะว่าใส่ขักมันตะกี้นี่
า ค่ะ
เบิดเลย
หากหมอแคนเรามีก็ใครอยากโชว์ก็เชิญได้นะครับ
เออ เอาผู้ใดเป่าแค่เป็นขึ้นมาเป่าขึ้นมา
เออยกมือนะครับมือเห็นเวลาว่าไหนก็ได้เป่าแคนเป็นแน่
เอาสวยๆเลยนะครับตบมือนะครับผู้ใดขึ้นมาเป่าแค่ใครเป็นอาสาสมัครที่มาโชว์ความสามารถนะครับผมจะเป่าเป็นนะครับแค่นะครับแต่ว่าเป่าจะได้ก็บ่ไปครับ
ตั้งเอาไปนะ เอ่อ
บ่ไป
เอามือพินเข้ามา
เอาเอาเอาเป็นเอาเป็นพิณกันแล้วกันไปเนี่ย
ค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะเดี๋ยวเราจะมีการแสดงเป็นพินการแสดงพิน
ครับเป็นพิณนี่เป็นแสดงจังหวะเป็นไล่ได้เห็นเนาะเอาไปเท่าไหร่เนี่ยพอเนี่ย
ลำเพลินลำเพลินลำเพลินเอาไปเก็บไว้ที่เก่า
อ๋อลำเพลินบ่ เอาไปเก็บไว้ท่างไหนล่ะ
เอาแค่เข้าไปเก็บในลูก
อัน
ค่ะ
โอ้เจ้าหน้าที่เขาสิแบกแค้นไปเพราะน้อง
นี่อย่างที่ส่วน
ระวังแบกแค้นแล้วก็หัวสักนะอย่านะไม่เอานะ
หัวสักแปลว่าอะไรคะพี่หัวสักแปลว่าอะไรคะ
ฮะ หัวสักก็ทวนลงสิเดี๋ยวเนาะ
หัวทิ่มใช่ไหมคะอ่าหัวสัก
ฮะ เออน่าจะเออน่าซีเมนนะครับเออ
อ่าหัวทิ่มนะ
จากเดี๋ยวฮะเดี๋ยวบางคนหัวสักก็เป็นสิดิ
เป็นเป็นตั้งแต่อ่ะ
ไปสิเลยนะครับ
ปาดเลยอ่ะอ๋อ
เออหัวซักกลับหลังนะครับ
คือพี่หนุ่มเราต้องมี soundtrack soundtrack แล้วเราต้องมีภาษาแบบแปลนิดนึง
ใช่ แล้วก็บางทีมันก็จะมีตัวหนังสืออยู่ข้างล่างสังเกตด้วย
อ๋อมีตัวหนังสือวิ่งอยู่นะคะช่วยดูด้วยตัวหนังสือวิ่งอยู่นะอ่า
แต่ตัวหนังสือวิ่งดูแล้วกันนะครับ ถ้าตาพอดีก็พอเห็นได้พี่น้องเด้อถ้าตาดีก็เห็น
ใช่แล้วต้อง อ่ะขอเสียงปรบมือให้กับหนุ่มแจ็คหน่อยหลานชายคุณลุงจันทร์ค่ะเดี๋ยววันนี้เขาจะมาโชว์
โอ้นะครับ มือแคน
พิณให้เราได้ดู
มือแคนอันนี้เป็นมือพิณ
ได้ดู ได้ดูกัน
เป็นมือพิณเป็นมือพิณครับ
ค่ะมือพิณ
เอาพี่น้องสังเกตง่ายได้ครับเด้อถ้าต้องการซื้อก็สิมีพิณขายขึ้นกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเชิญนั่น
เนี่ย ร้านยกข้างหน้านี่พี่น้องอาจารย์จัดเลยนะครับ
ไม่ได้
พิณพอแพงนะครับซื้อแล้วแล้วซับได้ฟรีครับพี่น้อง
โอเค ค่ะ
ไปซื้อเลย
เดี๋ยววันนี้ หนุ่มแจ็คจะมาเล่นอะไรให้เราคะเราฟังเพลง
ลำเพลิน โอ้ไล่ลำเพลิน
ลำเพลินเลนเลนเลนอย่างนี้ปะลำเพลินเลนใช่ไหมคะ
เอาเพื่อนธรรมดาก่อน
อ่า
เดี๋ยวจะเล่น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 กันเลยครับ ลิ้นดีน่าจะไปทำลิ้นแคนนะเนี่ย
ลิ้นดีใช่ไหมอ้าวลุงบอกว่าลิ้นเราต้องดีลำเพลินเลนอย่างนี้ค่ะอ่า
จะไปทำลิ้นแคน เออนี่ อยากได้ลิ้นไปทำลิ้นแคนเลย
ขอเสียงพิณหน่อยขอเสียงพิณ
ค่ะ
อ่ะเปิดเปิด
อีกนิดหนึ่ง
เกี่ยว ขอเสียงพิณนิดนึง
โอ้ยพิณแคนห่าวคิดเห็นข้าวบ้านเกิด เอาจังหวะลำเพื่อนกันนะพี่น้องจะฟอดกับฟอดเด้อ บางคนบางท่านนะครับกำลังฟอดอยู่ในใจนะครับผมรู้จักอยู่ เป็นการเลี้ยวพิณนะครับกับเป่าโหวตนะครับอันนี้เป็นโหวต เครื่องดนตรีอีสานนะครับผสมผสานกัน อ้าวสุดๆนะครับพี่น้องโอ
อ่าปรบมือให้ด้วยนะคะ
้ขอบคุณนะครับ ขอบคุณขอบคุณมือด้วยนะครับอ่า
ปรบมือครับ เสียงปรบมือก็คือเสียงสวรรค์ให้ศิลปิน
ครับ
ค่ะ
ได้มีโอกาสได้อยู่ ดนตรีอีสานนะครับถ้าไม่สืบสานก็จะหมดนะครับคนรุ่นใหม่จะไม่เล่นแต่ดนตรีฝรั่งอะไรไปพวกนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเรามาร่วมกันอนุรักษ์ดนตรีพื้นเมืองอีสานนะครับพิณแคนโหวดโปงลางครับ
ค่ะ
อนุรักษ์ไว้ให้หูจักไว้ครับเอานี่เล็กน้อยกู้ก็เราขึ้นมาถามนี่คืออะไร
บ่หูเลย
เด็กน้อยก็หูจัก
ครับแมนอยู่
ค่ะ
ครับ
รุ่นใหม่ก็ยังบ่หู
เอาพิณขึ้นมาให้เบิ่งอะไรนี่นักเรียนกีตาร์
กีตาร์ อ่า
ความจริงมันคือพิณนะครับศิลปะ
ค่ะ ค่ะ
เออ
อันนี้คือโหวตนะครับ
ครับ
ค่ะ
นะครับท่านจะเคยได้ฟังนักร้องรุ่น
เป็นการเอา
ใหม่ๆของเรามาเนี่ย
ใหม่ๆครับสิงห์โบสถ์นี่ก็โดยท่านอาจารย์สิงห์เถ่านะครับสิงห์เถ่าสลาวุฒิกิเลสปฏิเป้าเด็กเก่งครับนะครับโดยเฉพาะโบสถ์นี่นะครับ
จะมีเสียงโหวตเกิดขึ้น
ค่ะ
เพลงศิลปินของไทยเพลงต่างๆกับอาศัยโหวตนั่นแหละเป็นเป็นสื่อในการผสมผสานดนตรีสากลเข้าไปนำ
ครับเพราะฉะนั้นมือนี้ก็เฮาก็ดีใจที่มีโอกาสมาพบปะกับพี่น้องชาวอิมพีเรียลสำโรงของเรา
ค่ะคนอีสานแม่นค่ะ
แม่นบอกครับ คนอีสานบ้านเฮาได้มีโอกาสมาเจอหน้าเจอตากัน
ค่ะ
แมน นะครับโดยเฉพาะ
พ่อหัวโคกใหญ่กับป้าอยากกินตำบักหุ่ง
ค่ะ
อยากกินส้มตำอยากกินข้าวเหนียว
มี
อยาก
ค่ะ
ให้เบิด
กินเจียวบองมีหมด
มีให้เบิดนะครับ
กับปลาไม้ปลาไฟ
มีเบิร์ดค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่น้องพี่น้องคนอีสานบ้านเฮามาอยู่นี่จะฝากนี้พิเศษได้ครับเพราะว่าเจ้าน้อยเขาที่แจกซ่องผ้าป่ากันนะครับจะฝากไปไหนนะบ่แม่นบ่
ปลาข้าวเม่า
บอแมนค่ะ
เอาตัวมือให้เกียรติมือเพชรแน่ๆครับ
อาเสื้อครับนะครับ
อ่าขอเสียงปรบมือหน่อยนะคะนี่คือหลานชายของคุณลุงจันทร์
ครับ ครับ
ครับรู้สึกว่าสิเป็นมือพิณหน้าเดียวนะครับ
นั่นเอง ค่ะ
เล่นไปแล้วเราจะพอยิ้มจะเกิดจนจบแล้วก็ยิ้มนะครับแล้วเมื่อยมือเล่านะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันเฝ้าไว้ล่างอยู่ล่างก็มีคนตาย
ผมไม่มีคนขายครับ
ข้าเขาเต็มอยู่หมดนะครับ
อ้าวแล้วก็นอกจากนั้นนะครับพี่น้องผู้ใดซื้อแค้นซื้อพิณนะครับพี่พอจันเนี่ยแล้วก็รับสอนให้แต่ว่าต้องใส่เวลาสอนจะน้อยนะครับสำหรับผู้ปึกกับสีโดนนะครับแต่ผู้ป้องกับสีไหวนะครับ
ค่ะ ผูกปึกปึกแปล ว่าอะไรคะกรุณาลำด้วยค่ะ
ปึกก็แปลว่าหมื่นรวยไปเลยนะครับปึกนะครับปึกนี่มันจะเป็นแผ่นบางๆหน่อย
ค่ะ ค่ะ
แต่หลายๆแผ่น
ค่ะ
ปึกนะ
หนา
บอก เอ็นดู
หนา
แสดงว่าหูยหลี
หนาก็คือโง่
บอกฮะ
แม่บอก
อะไรก่อน
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปานห้าวก็แปลว่าโง่
ปึก บ่แมน
เอา
โง่ที่ไปปึกกันได้เลยนี่อืม
บ่สลาดบ่สลาด
บอสลาดเออฉลาดน้อย
เอ อ ถ้าโง่นี่ก็คือตีดัมมี่เข้าไปอีกอันนึงนะครับเขาก็น็อกนะครับโง่นะครับ
ค่ะ อ่าบอแมนบอแมนบอแมนบอบอถือบอคนเบาเดี๋ยวตำรวจมาเออตำรวจมา
บ่ถึงบ่ เอาบ่ได้ว่าเรื่องเงินนี่นี่ว่าเรื่องโง่นี่นี่
แง่ แง่ป๊อกเต็กขนาดบ่ได้บ่ได้บ่ได
อ้าว้เมื่อกี้นี่เป็นบรรเลงแคนแล้วก็บรรเลงพิณนะครับนอกจากนั้นนะครับเขายังมีโหวตอีกนะครับเป็น
ค่ะ ค่ะ
ดนตรีพื้นเมืองของอีสาน
ค่ะ
นะครับสำหรับโหวตนี่เฮ็ดยากจะบ่อยพอ
โบส
นี่ไหมเฮ็ด
สามหมื่นจังไดตัวหนึ่ง
สามมือได้โตหนึ่ง
สามบาท
สามหมื่นในตัวหนึ่งขายร้อยห้าสิบบาทไอ้น้องเอ้ยนะขายถูกๆหรอก
ค่ะ ร้อยห้าสิบบาทไหนดูซิคุณลุงหนูเปล่าดูซิ
อ่ะ
เอ๊ะ
เว้ย เอ๊ะเหมือน
นี
เหมือน
่
เป่า
เหมือน
เป่าเป็น
เป่าซื่อๆนี่ล่ะ
เหมือน
ครับ
อ่ะ เป่าได้แค่นี้แค่นี้
ฟังเป็น
แมนอยู่
แต่ว่า
นะครับ
ฮะ
แต่ว่าเกือบจะเป็นไปได้
จริงเหรอคะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพอ
เหรอคะ อ่ะเอาใหม่เอาใหม่
เอาจังหน่อยดู
เยอะไป
ครับเป้าซิปเทือก็เป็นแบบนี้ครับ
อ๋อ คือจะว่าหนูเยอะใช่ไหม
ไม่
นะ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 
หมายถึง
อ๋อ
แล้วขนาดมีแต่ขนาดเดียวนี่ไหมพ่อมีขนาดเดียวนี่บ่
อ่ะลองลองลองดู
ขนาดน้อยก็นี่ก็มี
ขนาดน้อยก็นี่ก็มีบ่
ค่ะ
ขนาดน้อยขนาดกลางขนาดจิ๋ว
แล้วแล้วน้อยก็นี่เสียงมันนี่เป็นยังไง
เสียง
แหลมแหลมนะคะ
แหลมแหลมไม่
อ๋
โอ้เสียงแหลมก็
ไม่
อ
มี
ตัวตัวโน้ตจะไม่ครบ
ค่ะ
ตัวโน้ตจะไม่ครบครับ
คือตัว
โอ้โน้ตจะไม่ครบ
ตัว ตัวขนาดนี้
นะครับอ่า
จะเสียงเพราะ
เสียงเพราะเล่นได้จริง
ครับ
ค่ะเล่นได้จริง
เล่นได้เข้าเข้ากับดนตรีทุกอย่างได้
อ๋อ แต่ว่าตัวเล็กก็คือจะยังไม่ค่อย
ครับ
เมื่อกี้นี่ฟังกับดนตรี
ค่ะ
ครับ
อันนี้ฟังฟัง
เพี้ยวเพี้ยว
สด
ฟังสด
เพี้ยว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 
อ่ะคุณลุงจัดเลย
อ่ะมาฟังโหวตแบบเพี้ยวเพี้ยวจากอีพอจันเฮา
อ่ะฟังเสียงแบบสดๆเลย
เพี้ยวเพี้ยวจะหน่อยเนาะ
ครับ
ค่ะ
พี่กี้ก็จะเมื่อยหลายเติบ
เอาไป
นี่
เอาโลกบาทค่ะโลกบาทค่ะ
บ่ต้อง บ่ต้องบ่ต้อง
ไม่ต้องนะคะคุณลุงยังฟิต
ฟัง ฟังเพลง
เอาเพลงไหนที่บอก
เพลงอะไรคะ เพลงอย่างอ่ะ
อย่างภาคสาวขอนแก่นตัวนี้
นักสาวขอนแก่น
มันเป็นเพลงของอีสานนะเพลงนี้
ก็จ้าค่ะ
โอ้ย
ฮักสาวขอนแก่นนั่นแหละครับอ่าฮักบ้านผมนั่นแหละครับฮักรถ
เฮ้ย อ่า
เพลงอย่างรู้จักบอ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะแล้วอ่าทำสดๆเลยนะเพราะด้วย
ครับครับ
พอจะแบบ นึกออกนะ
ถ้า
แต่ร้องไม่ถูก
ไม่ถ้าอยากจะเอาเยอะขนาดนี้ก็คงจะไม่ได้แล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าของดีๆของคนบอกว่าที่เป็นไม่พอของกินดีพี่หน่อยจนใจผู้สิแบงของกินดีพี่หน่อยสิบหลายหักสีอิ่มคือดังฝนห้าหน่อยลิ้นเลยซุ่มเลิ่งเอาทีละน้อยไม่ใช่กระมวลโดน
ค่ะ ขอสับแปลงข้างล่างด้วย
อืม คำศัพท์นะครับ
ว้า
อ่า
อันหนุ่มบ้านไผ่เฮานี่
ครับ
ค่ะ
มาจากใส่กอว่าผมเป็นฟังจะหน่อยแน่
อ่
โอ้
มันก็ใจพญาเองแต่เจ้านี่
า
ที่จริงผมก็เริ่มใจแล้วทางเขาแล้วสิเบิร์ดแล้วตอนนี้ก็ได้
ค่ะ
ผมมาตั้งแต่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับแต่ว่าจัดรายการวิทยุอยู่ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า นะครับอยู่ทางเสรีไทย
ค่ะ
อ๋อ
นะครับเสรีไทยแถวบางกะปิทั้งหมดเลยครับอ่าแถวบุญกัน
ค่ะ
พี่น้องกันสมุทรจักกันอยู่รายการนอกจากนั้นก็ไปจัดรายการครับผู้บ่าวเจจันดีอยู่ทางช่องอีสานทีวีพีได้เจ็ดสิบห้าบ่ายโมงคืนผ่อนบ่ายสองคืนนะครับ
รายการ
รายการเบาน่วงหัวมวล
อ่า
นะครับเป็นเป็นจานดำนะพี่น้องแล้วพี่อะไรเจ็ดสิบเป็นจานดำถ้าพี่น้องมีจานดำที่บ้านไปถูออกซะดีๆนะครับจะไม่พ่นสีเป็นจานดำนะครับเพราะว่า
ค่ะ อ่า ถ้าจานไม่ดำก็พ่นสีเอาจะได้สีดำ
ต้องพ่น แมนบอกสิเบิ้งได้บ่ไรพอ
ค่ะ ค่ะ
แล้ว
เอาสิถ้าพอขอบอกไปที่เนี่ยผู้เจ้าสองคนจ้ะ
อ่ะ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวกัน
ครับครับครับ
ค่ะ ขอบคุณลุงจันทร์มากเลยนะคะ ที่มาโชว์การแสดงเล่นแคนแล้วก็พิณด้วย ขอเสียงปรบมืออีกสักรอบค่ะ
ครับ
คร
อาสุดคัรับ
บ ขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาสู้คุณทุกคนนะครับมาเป็นใดก็ว่าเป็นกำลังใจให้อยู่ตลอด
ครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเอ้าในเมื่อในเมื่อคุณพ่อมอบเวทีให้เราแล้วนะครับ
อ่ะ ค่ะ
เราก็ต้องเอารถมาขนเวทีกลับบ้านแล้วล่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ขอทีมงานด้วยค่ะเฮ้ย
ว้าย
รอบนี้นะคะก็หมดรอบประชาสัมพันธ์นะคะ พร้อมกับพิธีกรสุดหล่อของหยกล้านวันนี้ขอบคุณพี่หนุ่มมากๆเลยที่มาเป็นพิธีกรหนุ่มนะคะ
ครับขอบคุณน้องหยกด้วยนะครับ ครับผม
ข้ามกายในวันนี้รู้สึกอบอุ่นนะคะมีหนุ่มมาอยู่ข้างๆอย่างเงี้ย
ครับ มีสาวมาอยู่ก็อบอุ่นเหมือนกัน
รู้สึกเออรู้สึกตื่นเต้นนะคะอ่ะรอบนี้ลาตัวไปก่อนแล้วขอบคุณและ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ